สวัสดีครับโก้อู่วอร์ครับ มาเจอกันวันนี้เช้าวัน พฤหัสนะครับ ตอนนี้ผมจะมาบอกเรื่อง เรากำลังจะมี remap นะครับของ POWER BANK SHOP นะครับ เราจะเป็นสาขาในภูเก็ตนะครับ เป็นตัวแทนของ POWER BANK SHOP เดี๋ยว remap ก็จะเริ่มที่ 5,900 บาท เป็น step ที่แบบ ใช้งาน step ใช้งานนะครับ step แบบ รถบ้านทั่วไปอ่ะส่งลูกโรงเรียนก็ทำได้ เพื่อประหยัดน้ำมันแล้วก็ให้มันเบาขึ้นนะครับขับง่ายขึ้น นะครับ นะแล้วก็อุด EGR เพื่อ อะไร เพื่อ save เครื่องยนต์นะครับ ในการเอาไอเสียกลับมาเผาไหม้ นะครับทำให้ห้อง ID เนี่ย มันจะเป็นขี้เขม่าตันอะไรพวกนี้ ได้ครับเร็วๆนี้นะครับ น่าจะเป็น รออุปกรณ์อยู่ครับ รออุปกรณ์รอสายรออะไรต่างๆ อยู่ น่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้านี่แหละครับ ก็จะเริ่มละ เอามาได้เลย รถที่ผมเคยทำไปนะครับ ที่ยกสูงไปอะไรเนี้ยบางคนเปลี่ยนยางหนัก แต่ไม่ได้ remap เนี่ยผมเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ